สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่าน นะที่เข้ามารับชม ช่องแอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่องแอดทรนักคำนวณก็ได้เวลามาสรุป นะครับ มาสรุป3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างนะประจำช่องแอดทรนักคำนวณให้สมาชิกได้รับชมกันใครที่รอชุดสรุป ประจำช่องแอดทรนักคำนวณก็เข้ามา รับชมกันในคลิปนี้ได้เลยนะสมาชิกนะครับ ได้เวลาสรุปแล้วนะครับวันนี้วัน <coughs> ที่30นะฮะสิ้นเดือนพอดี ครับเดือนนี้ นะครับ เอ๊ะใช่ไหม เอ๊ะไม่น่าจะใช่นะ วันนี้วันที่30นะสมาชิกนะวันที่30 <laughs> วันที่30มาสรุปช่องแอดทรนักคำนวณนะครับวันนี้นะครับเป็นวันจันทร์ นะครับ ว่าจะลง ชุดสรุปลาวพัฒนาให้ด้วยนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับเพราะวันนี้นะครับ มาสรุป นะครับ รัฐบาลไทยให้สมาชิกได้รับชมกันก่อนนะฮะ วันนี้วันจันทร์ขอใครที่ติดตามเราก็ขอเลื่อนไปวันพุธแล้วกันนะครับวันพุธเดี๋ยวค่อยมาจัดเต็มๆให้นะครับ วันนี้สรุป มวยรัฐบาลไทยก่อนทั้งบนทั้งล่างนะครับ แล้วก็มาฟันธงเน้นๆให้10หน่วยบนนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเก่า นะครับแล้วก็เป็นสูตรระยะสั้น นะครับทำไว้ดู นะครับ <coughs> สูตรนี้จะเป็นสูตรเดินยาวๆนะ มันสูตรเดินยาวแต่ผมคำนวณให้ เอาแค่สั้นๆแบบนี้ นะครับมันเข้าโปรแกรมรันแล้วมันจะเดินยาว นะ เดี๋ยวผมแจกสูตรแล้วสมาชิกลองไปย้อนดูก็แล้วกันนะผมจะใช้จริงในงวดนี้ด้วยนะครับ เอาก่อนที่จะเข้าไปดู ชุดสรุปกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอดทร นักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยเด้อนะฮะเอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนนะฮะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะสมาชิกนะ ให้สมาชิก แยกแยะแล้วก็วิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองถูกผิดผมก็กราบขอโทษขออภัยนะครับ <coughs> มาเข้าเรื่องกัน ฟันธงส่งท้ายนะ กันด้วย10หน่วยบนสูตรนี้ก็แล้วกันครับ งวดแรกนะครับ3ตัวมา1ตัวนะครับที่10หน่วยบนนะครับงวดแรกสูตรได้2 3 4นะพอดอก4 5 3นี่แถมหลักร้อยมาด้วยไม่เอานะฮะ4ก็มาที่เลข3ที่หน่วยบน ครับ แถมหลักร้อยเลข4ครับ เอางวดต่อมางวดที่2ฮะสูตร ได้2 3 4ครับพอดอก7 8 2 2ครับก็มาที่หลักหน่วยบน ผมคำนวณย้อนให้ดูเป็นสั้นๆนะครับ แต่สูตรมันก็จะเดินยาวๆไม่งงนะฮะ <laughs> นะครับ <coughs> เอางวดที่3สูตรได้890นะพอดอก478ครับ คำนวณให้ดูระยะสั้นๆนะคำนวณให้ดูระยะสั้นๆส่วนสูตรมันจะเดินยาวๆนะ3งวดแล้ว มาที่หลักหน่วยทั้งนั้นเลย3งวดนี้ เอางวดต่อมานะฮะสูตรได้2 3 4พอดอก8 1 2 2ก็มาที่หลักหน่วยอีกครับสมาชิก เน้นไปที่หน่วยก็แล้วกันนะเน้นไปที่หลักหน่วย ครับ ถูกฮะ <coughs> ตัวตีฮะ มาต่อกันงวดที่5นะครับงวดที่5สูตรได้เลข8 9 0ประดอก2 0 2 0นะ มาที่10บน0ประมาณที่หลัก10บน ถูกฮะ เอางวดต่อมาฮะสมาชิกนะสูตรได้6 7 8นะพอดอก4 4 7 4 4 6นะพอดอก4 4 6ผลออก4 4 6ก็6ฮะมาที่หลักหน่วย ชอบมาที่หลักหน่วยบนด้วยซ้ำสินะ10งวดนี้ครับ งวดที่5ไปหลัก10จาก6งวดมาหน่วยบนซะ5งวดเลยนะครับ เอางวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันนะสมาชิกนะไปดูกันครับ เนี่ยวิธีทำนะแคปสุดไปได้เลยนะสมาชิกนะวิธีทำ นำหลักร้อยบนบวกกัน5ครั้ง นะครับมาบวกหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข1คงที่ก็จะได้ เลขเด่น10หน่วยบน3ตัวมา1ตัวบวกกันดูฮะ4 4ลงท้ายเลข8 8บวก4นะ8บวก4ลงท้ายเลข2 2บวก4นะ ลงท้ายเลข6 6บวก4ลงท้ายเลข0 0บวก2ก็ได้2 2บวก1คงที่นะครับ ลงท้ายเลข3ฮะ3บวกเพิ่มไป1ได้เลข4ฮะ4บวกเพิ่มไป1ได้เลข5อ่ะ วันนี้ได้3 4 5นะฮะแคปสูตรไว้ได้เลยใครที่ชื่นชอบนะครับ3 4 5วางไว้ที่ผมวางไว้ที่หลักหน่วยก็แล้วกัน3 4 5นะครับ อ่ะสูตร3 4 5นะครับ ผมวางไว้ที่หลักหน่วยทั้งหมดนี้3 4 5 3 4 5อ่ะมาสักตัวไหมพิจารณาเอา ครับ วันที่ 1/11/6 รอลุ้นกันนะสมาชิกนะระหว่าง3ตัวนี้3 4 5จะมาสักตัวไหมผมเน้นไปที่3กับ5นะครับ4ก็เป็นรอง3 4 3 4 5อ้าวไม่ใช่เลยว่ะอ้าวเขียนผิดโทษทีนะสมาชิกเอาไว้ ครับมันต้อง3 4 5ไม่ใช่3 4 7ไปเอามาจากไหนวะเนี่ย3 4 5ไม่ใช่3 4 7 3 5 7ไม่ใช่3 4 5ก็ตามสูตรเนี้ย ครับ เขียนยังไงวะเนี่ย งงไปเลย อ่ะทีนี้มาจับคู่มาจับคู่นะสมาชิกเรามาจับคู่ให้เลย จับคู่ให้สิ มาสักชุดไหมได้6ชุดนะก็ตามเนี้ยนะสมาชิกนะ ก็จะได้นะ03 04ครับ แล้วก็05ครับ83นะครับ84นะครับแล้วก็85ตามนี้เลยนะครับ ผมใช้หลัก10เป็นเลขคู่0กับ8นะครับหลักหน่วยผมใช้สูตรนี้เลย3 4 5ตามนี้เลยนะครับ ถูกผิดนะครับสูตรว่าไปตามสูตร3ตัวบนนะครับ3ตัวบนนะครับ 5 0 3นะครับ5 0 3 3ตัวบน นะครับ 4 8 3 5ผมเน้นหลักหน่วยไว้ที่เลข3ก่อน นะ เน้นหลักหน่วยที่เลข3ส่วน6ชุดนี้ใครชอบเหมือนผมก็จัดไปใครไม่ชอบมองผ่านเด้อสมาชิกเด้อ นะครับ ว่ากันไปตามสูตรนะครับ6ชุดนี้ผมจะเน้นใน4ชุดนะผมจะเน้นใน4ชุดนะครับ ทีนี้มาดูล่างกัน นะล่างผมก็เอาตามสูตรนี้เลยนะครับนี่ที่ผมลงไปให้แล้วนะครับผมเด่นเลข5นะผมเด่นเลข5นะครับ ล่างนะครับ เดี๋ยว แวบ ได้ดูแบบ เต็มสักหน่อย หนึ่งนะครับ ล่าง จาก9ชุดเนี้ยอันนี้ก็คือชุดเต็มนะจาก9ชุดผมเน้นไปแค่4ชุดนี้นะครับแคปสูตรเต็มไว้ นะครับใครไม่ชอบ4ชุดนี้มันผมก็07 09 49 57 69นะครับส่วนผมจะนำ4ชุดนี้มาเขียนใน บินนี้ให้นะครับก็จะมี05 59นะ05นะครับ59นะครับแล้วก็65นะครับ67มี4ชุดเนี้ยล่างครับ ใครชอบก็จัดไปนะใครไม่ชอบมองผ่านครับ ช่องนะครับแอดทร นักคำนวณนะครับ ช่องแอดทรนักคำนวณ เมื่อประจำวันที่ ครับ 1 11 66ครับ เด่นล่างตัวเดียวเลยครับงวดนี้นะครับ ระหว่าง5กับ6ผมเด่น5นะครับ ตัวเดียวเลย นะบนนี้ผมเด่น นะ บนนี้ผม <coughs> โทษทีครับ ผมเด่นเลข3นะครับกับเลข5ตามนี้เลยนะครับ ใครชอบเหมือนผมไหม ชอบก็ว่ากันไปใครไม่ชอบก็มองผ่านนะครับ เด่นล่าง5เด่นบน3กับ5นี่ครับผมให้ตัวเด่นตัวนี้ นะครับ2ตัวนี้ ครับ ถ้าใครจะเด่น0กับ8ก็ว่ากันไปนะฮะแต่ผม ให้เด่น3กับ5 3ตัว นี่ฮะ2ชุดนี้ นะครับไม่มากไม่มายนะส่วน จาก6ชุดนี้ผมเน้นไปให้4ชุดนะครับตามนี้เลยผมเน้นหลักหน่วยเลข3กับเลข5เน้นเป็นเลขคี่นะครับใครเห็นเป็นตัวรองก็คือ04กับ84นะครับส่วนล่างนะครับผมเน้นไปที่05นะครับกับ59ผมเน้นไป2ชุดนี้ตัวรองก็คือนี่65กับ67นะครับ ตามนี้เลยนะสมาชิกนะอันนี้ก็คือชุดสรุปช่องแอดทรนักคำนวณใครชอบชุดสรุปในช่องแอดทรนักคำนวณจัดไปฮะใครไม่ชอบมองผ่าน ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะที่ให้การติดตามเฮงๆปังๆทุกท่านนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ